โอ้โห นี่ยืนทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวกูลดเสียงก่อนเออไม่ใช่ใช่ เออกูลดเสียงอันนี้กันอ่า โอ้ นี่มึงยืนชาชาบูชิกันเหรอ โอ้ รู้สึกเหมือนว่าอยาก อยากจะกินมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ อ่านว่าอะไรมันนะ อย่าเปิดประตูนะ มัน มันมีไอ้ห้าห้าตัวนี้ โอเค กูจะไม่เปิด โอเคผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยฮะ อยู่กับรายการเอ่อเกมเมอร์ไทยนะฮะเกมเมอร์ไทยแคมสองนั่นเองนะครับ อ่ามันเดี๋ยว <coughs> โอ้ย โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เซิร์ฟที่ผมจะไอเออถูกแล้วเซิร์ฟที่ผมจะมาเล่นก็คือ Survival and Kill the Killer in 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 อะไรก็ช่างแม่งเหอะ โอเคครับ กด play เลยครับ อ่า โอเคครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมขอตัด ตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคครับ เพื่อความเร็วสูงนั่นเองนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ เข้ามาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดตรงนี้กัน โอเค ตรงนี้ด้วย ก็ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ชุดไทยหน้าหน้ากากนินจาครับแล้วก็พับคอนเองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เราต้องไปเผชิญหน้ากับ ไอ้พวกที่เราไม่รู้จักกันนะฮะ ก็ได้ดูรอบๆแล้วล่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย กล่องเหรอ เอ้ยอู้หูนี่มันอะไรอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย เอ้ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมด โหมดการเดินก่อน นี่เอานี้ถนัดขึ้นเยอะ โอเคครับผมอันนี้ครับ ก็มันก็จะไม่มีอะไรมากครับ โอเค ให้เรา มันให้เราลงมาตรงนี้แล้วก็ลงไปเลย วู้ โอ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ตัวเขียวอย่างนี้อย่างกระเดือฮะ กูปิดประตูเลย โอ้โห มันมีสองตัว มึงมาจากไหนกันหมด อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันตักมา เดี๋ยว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 เราเข้าใจกันดีเดี๋ยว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  โอ้ มึงมาไม่สู้ไม่เสียงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเสียงกัน เออ แบบกูจะได้ยิน กูจะได้ยินหน่อยเออ อ่าแล้วมึงปิดประตูทำเตียอะไรอ๋อกูเห็นเงาแล้ว กูเห็นเงาแล้วเนี่ยครับตรงเนี้ยฮะ โอ้ย ไข่เนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นเฟดดี้ เนี่ยครับ มันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ให้เราทำยังไงอะครับ คือเราต้องเปิดประตูเถอะ เราต้องเปิดประตูเพื่อนเพื่อนเราดิ เห็น The Hulk เออสเปนเยอ The Hulk มาเดี๋ยวเดอ The Hulk มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่น่าปิดประตูเลย มึงเปิดประตูให้ดูดูนี้ เร็วเร็วมึงเปิดประตูเร็ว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 ว้าวกูไปแล้วช่วยด้วย โอ้ขอบคุณมาก โอ้ฮีโร่ the hero โอ้ แหม ไปไหนดีฮะ เอาแบตจะหมดอีก เดี๋ยวสิบห้าไม่ใช่ใช่ โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่า โอ้โหเจ็บ The Killer กูไปแล้ว เอ้ยเรามีเรามี The Hero อยู่ไม่เป็นไรครับ เอา แกไม่ The Hero มันไม่ช่วยเราเลย โอ้ The Hero ไป kill The Hulk มันไป kill ไปตรงนั้น นะ เออ นู่นไป kill ไอ้มี่นุ่นยังดีกว่าเลย โอ้ดูแม่งเกลียน เก็ตเก็ตเก็ตหนุ่มเกลียนดูโอ้ มา The Hero ของเราครับ ซึ่งเขาเอาปืนมาจากไหน ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ เขาน่าจะเอาปืนมาจากห้องนี้นั่นเอง ใครก็ได้ปิดนี้ที โอเคได้วิ่ง อ่า เนี่ยมันเอาปืนมาจากนี้ครับ เนี่ยมันบอกก็มันน่าจะให้ให้เราไปที่ห้องนี้นะฮะ อ่า Herobrine บอกว่าอะไรเนี่ย ใช่ไหมมันบอกว่า โอ้ ดู ไอ้กูอ่านกูอ่านแทบไม่ออกอะเอาโอ้หมดเร็ว โอ้แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์ไก่เฮ้ยเฮ้ยชิบไก่เฮ้ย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 กูจะทันทันไหมจะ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 ทันไหม ทันครับ แต่ที่แน่ๆครับไอ้ข้างบน ไอ้ข้างบนมีเจสัน มันมารอคอยการการที่เราจะตายอยู่นะฮะ ซึ่งคุณจะทำยังไงดีครับ ผมจะรอให้ให้แอร์เลือดเลือดผมเต็มก่อนแล้วผมก็จะค่อยวิ่ง ไปแบบ มหามหากาพย์เหมือน เหมือนอะไรวะ The Fast อะเออเหมือน The Fast อะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ แอบตัดแป๊บหนึ่งนะเองนะ เอ้ยมึงช่วยก่อนเออเรามี The Hero แล้ว The Hero เนี่ยมาช่วยเรา เย้ The Hero โอ้ยกูนี่จะบอกว่า เจ๊ขอบคุณ กูนี่ขอบคุณเลย มาเดี๋ยวกูขอปืนก่อน เห็นไหมกูเอาไปสักสี่กระบอกเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เอาสี่กระบอกแล้วกูเอาหนึ่งกระบอกก็พอแล้วมามา มึงจำมาจะมวยตะกร้วยอะไรก็มาอ่าไม่กลัวแล้วก็มีปืนนะอ่ากูมีปืนโอ้ใครจะไปกลัวในเมื่อเรามีปืนนะ เออ ถ้าเกิดเรามีปืนอ่ะเราก็เหมือนอำนาจเอ้ยเราก็เหมือนเรากำลังครองอำนาจอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปืนนี่กูรู้สึกเหมือน normal ไงไม่รู้ มีอะไรวะโอ้ยเจสันตาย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 ห้องนู้นยังไม่พอใช่ไหมห้องนี้มันยังมีเอ้ยตายตายตายเออ เออไอเกมนี้มันไอเกม Roblox มันมีในคอมครับจะป้อม มึงมามาหาพี่มึงเหร โอ้ อันนี้ก็คือทางลัดนั่นเองนะ ทางลัดในอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งเราจะได้แบบอ่าไปได้เร็วขึ้นไม่ต้องไม่ต้องโดนไอ้พวกนั้นฆ่าโดยเร็ว เราแค่มาตรงเนี้ยเออเราก็มาได้แล้ว ซึ่งเราจะเราจะเป็น the hero ครับ ไปช่วยเข้าไปช่วยเขา นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอปิดตรงนี้ก่อนเอ้ยเอ้ยปิดโอ้โหปิดไม่ทันชิบหายแล้วไง ใจไหล เออ โอ้นี่จะปิดทำไมเนี่ยเปิดเลยเปิดเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน คุณลืมไปว่ามันมีตัวเฮียอยู่ no no yes what the fuck มึงเป็นนักวิ่งหรือไงเออเดี๋ยวผมเปิดรันก่อนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดวิ่งก่อนดีกว่าจะได้แบบ อาวิ่งเร็วๆนะ แต่ตอนนี้อัพ ได้หกนาทีแล้ว ดึงดึง ครับไม่มีอะไรเช็คมาแล้วแล้วนี่มีใครอยู่เนี่ย อ้าวหวัดดีมาทำอะไรตรงนี้ ฉันว่าเอ้ยเออเดี๋ยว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 ไอ The Hulk ไปแล้ว The Hulk ไอเขียวเขียวยอดมนุษย์ ไม่ใช่ว่า Slender แม่งตายแล้วแม่ง warp มานี่นะเว้ย วิ่งช็อกเลยนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหกูยังจำได้กูยังจำได้อย่าคิดว่ากูจำไม่ได้เออวิ่งรอบแม่งเลยยิงรอบแม่งเลยไม่ไม่ได้ดิกไม่ได้ดิกมึงไม่ได้ดิกกูหรอก มึงจะมาจะมาจะกลัวเลยวะเอ้ากูเปิดยิงมานัดหนึ่งแม่งไม่ไม่ให้กูใช้เลย โอ้ยอย่าล้มเด้เดี๋ยวแม่งเจสันมาปุ๊บนี่กูจบเลยนะเว้ย เอา มึงไอ้กูเก็บสูงสุดได้แค่เนี้ยเหรอ เฮ้ยมึงให้กูเก็บอีกดิ ที่เหลือกูยิงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองเอาสกูใช่ไหม โอ้ my god สูงสุดกูเก็บได้แค่เราเก็บผมเก็บได้แค่สองเดี๋ยวเดี๋ยวกูปืนใช้ไม่ได้กูปืนใช้ไม่ได้กูปืนใช้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บได้แค่สองอัน นี่คือเฉพาะในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับอ่าดูดีครับ ยิงไปนัดยิงไปนัดหนึ่งไม่สามารถยิงได้ครับเพราะว่า โอ้โห ไอ้ตื้ออย่างนี้กูยอมตายดีกว่า จริงๆครับอย่างนี้ยอมตายดีกว่าเอา เก็ต <laughs> ไอ้เก็ตตายเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูข้างล่างก่อนมันมีอะไรวะ อ๋อมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรมึงก็เปิดดิเออเห็นมั้ยมันไม่มีอะไรเราจะปิดหาพี่มึงเหรอไอ้เกตอะมันไม่มีอะไรอ๋ออ๋อไม่ใช่เกตละที่ปิด อ๋อ เอ้ยเอ้ยกูรอดได้ยังไง เอ้ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมรอดได้ยังไงอ่ะคือไอ้เมื่อกี้ Jeff the Killer แม่งอะวิ่งผ่านผมอะวิ่งผ่านผมแบบเหมือน The Fast อะเอ้ยแล้วผมไม่ตายอะโอ้แม่งกูขั้นเทพมากเดี๋ยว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 แล้วใครเปิดวะนั่นน่ะแล้วใครบอกให้มันเปิดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดให้กูก่อนมึงเปิดให้กูก่อน มึงเปิดให้ตูก่อนแล้วโอ้โหมึงมาเป็นหมู่คณะเลยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยผู้สุดท้ายคือต้อง Modern แน่นอนนะอ่าผู้สุดท้ายที่ต้องรอดโอ้โหรู้แม่งตามกูมา แม่งตามกูมาอย่างกูจะเป็น มึงวิ่งตามกูมาอย่างกูจะฆ่ากูจะฆ่ามันอย่างนั้นนะ โอเคอันนี้ก็คือทางลัดอีกในอีกแบบนึงนั่นเองนะครับก็จะเป็นทางลัดแบบอะไรนะ ที่มันจะพาไปสู่ปืนในในห้องที่ผมเคยนั่นเคยเก็บมานั่นเองนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผม ต้องดูก่อนว่า แอะแอะแอะมันมีตัวอะไรปะวะ ไม่มีนะไอ้ครั้งที่แล้วผมเอ้ยไม่ใช่ครั้งที่แล้วดิไอ้ตอนที่ผมเล่นมาก่อนนะแม่งโว้กูเจออะไรก็ไม่รู้แม่งเพียบเลย นะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ไม่รู้มันจะเจออะไร เจสันก็ยังอยู่เจสันจะอยู่หรือเปล่า นะโปรดติดตามได้ไง Modern ทีเอ้ยไม่ใช่ทุยแม่งมาตีเม็ดมือทุยโอ้ยเดี๋ยวพูดจะเดี๋ยวหน้าใหม่หนึ่งสองสาม โปรดติดตามได้ไง Modern โออี โอเคครับ โปรดติดตามได้ไงเกมเมอร์ไทยเคมสอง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  เออกว่าคุณจะพูดได้เฮ้ติดอ่างแม่งเดี๋ยว คิดก่อนครับ ข้างๆโอ้โห กูไม่ได้พูดข้างๆเลยไม่มาเลยอะไอ้เขียวน่ะเอ้ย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 เราเข้าใจเราเข้าใจเห็นไหม โอ้เจสันก็อยู่สวัสดีเพื่อน ได้ข่าวว่านาย นายเฝ้านายเฝ้าพระเจ้าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมนายไม่เฝ้าอ่ะ เดี๋ยวไอ้เขียวเดี๋ยวเราเข้าใจกันกูไปแล้วกูไปแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยชาติก่อน กูจะช่วยชาติบอกเลย กูช่วยชาติ ช่วยเหลือชาติเดี๋ยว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 รู้สึกเหมือนกูจะช่วยเหลือชาติไม่ได้เพราะกูตายเพราะอะไรก็ไม่รู้โอ้กูตายเพราะหัวเจสันแค่เนี้ย อืม ฉันรู้ฉันว่านะมันรู้ ฉันรู้สึกโง่ไปหน่อยนะนี่ตายด้วยหัวหัวของ Jeff the Killer หรือว่าหัวเจสันวะน่าจะเป็น Jeff the Killer เพราะว่าหัวเจสันมันใส่หน้ากาก ใช่ใช่ใช่หัวมันใส่หน้ากาก กูต้องไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยเอา โอ้โหใครมึงไม่ปิดวะนั่นน่ะ กูนี่ปิดเลยกูปิดแทนก็ได้เอ้ยโอ้โอ้โอ้มันผ่านไม่ได้ ใจเย็นนะมันผ่านไม่ได้ครับผม ซึ่งถ้าเกิดผมไปตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเปล่าวะ เงอะเงอะเอะเงอะเงอะ เอ้ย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 กูไม่ได้คิดว่ามันจะมาตรงนี้อ่าจะเป็นยาฮะเลเฮเฮฮาฮาฮะเลเฮเฮฮาฮาเดี๋ยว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  เออกูไม่โดนนะแล้วแต่กูแอวนี่ก็ทางรอดนะดิครับนี่ก็ทางรอดนะครับ อาร์ เค โอ อาร์ เค โอ เย่กูปิดประตูแป๊บ ว่านะไม่จำเป็นต้องปิดประตูหรอก โอ้กูจะพูดแรงหนาเนี่ยโอเคครับเราเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูก็เจอเจสันอีกอยู่นั่นเองนะครับเพราะผมยังไงก็ต้องรู้แล้วผมฆ่าเจสันไปเดี๋ยวมันก็ต้องมาเออแม่งกูจะเป็นจังหวะเลยกูไม่รู้นะมึงจะมาตอนนี้เอา มาเดี๋ยวเราวิ่งรอบทั่วเต้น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 เอาไอ้นั่นตาย เซนเดอร์กูรู้เลยอะไรต่อไปคือใคร รู้เลยอะไรต่อไปคือใครมึงอย่ากูอย่าแลกดิ มามามา กูจำพอแล้วอ่ะกูรู้แล้วอะไรต่อไปคือใคร โปรดติดตามยังไงเกมเมอร์ไทยแคมสอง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 มันมาละเออยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยโอ้โหมึงวับมาทำไม ใครสั่งมึงวับมา โอ้ยแหลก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 อีกแหลกอีก เออมึงแหลกด้วยใจ เดี๋ยวไอ้เรนเดอร์กูวิ่งแป๊บมึงอย่างอย่างก็วิ่งผ่านยังไงก็ไม่รู้เอาไอ้เกตตายงั้นกูก็ไปละ ไปแล้วกลับฐานก่อนกลับฐานกลับฐานโอ้โหไอ้เขียวข้างๆไอ้เขียวข้างๆมึงเปิดเลยมึงกูเปิดต้อนรับเลยนะ โอ้แล้วมึงจะปิดหาพี่มึงเหรอเอ้ยเอ้ยกูล้มอ๋อ มีคนใจบุญปิดให้อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณมากไม่มีอะไรเปิดเลยไม่มีอะไร เนี่ยมึงลองเข้าไปมึงลองเปิดเข้าไปดูดิไอ้เดอะฮักเต็มเลยเนี่ย มา เอา ทีนี้เสือกปิด โอ้ งั้นโอเคครับตอนนี้เดอะเดอะฮีโร่ก็ต้องจากกันไปแล้วนะครับ โอเคครับผมงั้น Roblox สำหรับ part นี้ค่อยไปต่อกัน part หน้าเป็น part เป็น part ที่สามนั่นเองนะครับอ่า โอเคครับผมโอเคครับสำหรับ part นี้เข้าไปต่อกับ part หน้านะครับอ่าอย่าลืมกดกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะมึงอย่ามาดิ โอเคอย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับ ครับผมบ๊ายบายเอามึงถามกูอย่างนี้โอเคบ๊ายบายครับ